สามไป
เฮ้เฮ้แตกแตกแตก
เอาหาคู่ให้เจอหาคู่ให้เจอ
ยังไม่แตก
หาให้เจอหาให้เจอ
เหยียบใครดิ
เฮ้ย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 
เหยียบใครดิ เฮ้ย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 แตกแล้วแตกแล้วออกเลยจ้า
ใครแตกแล้วออกไปเลยนะฮะใครแตกแล้วออกไปเลยนะฮะ
อย่าวิ่งไปชนโต๊ะจีนนะคะ
ระวังกันด้วยนะฮะ
ใครซนเหยียบแล้วออกไปเลยนะจ๊ะ
ระวังกันด้วย ระวังกันด้วยนะฮะเดี๋ยว
เฮ้ย
ระวังหัวชนกันนะฮะพี่น้องครับ ระวังหัวชนกันด้วยนะครับ
งั้นใครเอาไดไอซ์ขึ้นบนเวที
เฮ้ยเฮ้ย ผู้เข้าแข่งขันเริ่มน้อยลง
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ผันแปรเรื่อยไป
สมกับอายุเลย
ลำบากยากใจไม่ไหว เว้นว่า
ถ้าใครจบจากงานนี้นะครับ
วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบ
ถ้าตัดทางโลภได้นะครับ
มีแต่รบราฆ่าฟัน
กรุณาโกนหัวเข้าวัดเลย
อายุคงสั้นเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า หาทางสงบใจตัดโลภลงไป
เดี๋ยวเราจะดู3 คนสุดท้าย
ไม่ขอ
วิ่งใส่กันหน่อยเร็ววิ่งใส่กันหน่อยเร็ว
ใยดี วิ่งใส่เข้าไปนะฮะ
เหยียบเลยเหยียบเลย3คนสุดท้าย
แตกทีละคน แตกทีละคน
โป๊ะป้าโป๊ะป้า เริ่มวิ่งไม่ไหวแล้วเริ่มเดิน เริ่มเหนื่อย ต้องลุมแล้วนะจุดนี้ต้องลุมแล้วนะคะ หันหลังระวังโดนเหยียบ เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8 8 คนข้างในโดนแล้วโดนแล้วอย่าเผลออย่าเผลอเฮ้ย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 
เ
ให้อยู่ในเขตไว้นะครับให้อยู่ในเขตไว้
จับกลุ่มกันไว้จับกลุ่มกันไว้ จ้า เฮ้ย
อยู่ใกล้ๆกันนะอยู่ใกล้ๆกันนะฮะถ้าห่างๆนะจะไม่แตกนะฮะ
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยเฮ้ยเฮ้ย5 คนสุดท้าย
แล้วไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ๊ใหญ่กูยังอยู่เฮ้ย สู้ได้ไหม
เหยียบเลย4 คนสุดท้าย เอาแค่3 คนนะคะ
อายมาสี่คน
สี่คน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 ไอ้มาสี่คนชะเฮ้ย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 
เจ๊พอไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเหยียบเลยเฮ้ยเฮ้ยป้องป้องป้องปัง เหนียวจริงๆ
อย่าเหยียบหัวไม่ตีนกันนะฮะ เหยียบลูกโป่งอย่างเดียวนะเหยียบลูกโป่งอย่างเดียวนะ
สามละสามละ
อ้าวเหลือสามเหลือสาม
สามคนแล้ว
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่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 
เดี๋ยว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 
อ้าวเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
โอ้สองลุมหนึ่งนี่หว่า เดี๋ยวเราปล่อยงูออกมานะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าปล่อยงูหรือปล่อยหมูหรือไงไม่รู้
เฮ้ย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  แล้วสองแม่ลูกเขาจะเหยียบกันเองไหมเนี่ย
ผมก็ยังว่าอยู่
เฮ้ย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 
เฮ้ย
แตกไปแล้วอ๋อบนเวที
เจ้าหน้าที่ดูหน่อยดูแลหน่อยนะฮะ
ผมว่าเพลงนี้จบก็ยังไม่แตกโป่งอ่ะ
ใกล้ชิดกันหน่อยใกล้ชิดกันหน่อยนะฮะ
จับมือกันจับมือกันจับมือกัน
จับมือกันจับมือกัน
เราต้องละลายไขมันด้วยครับ
ห้ามปล่อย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 เฮ้ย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 ยังไงอะยังไงอะ
โอ้โหโอ้โห
จะได้แล้วอีกนิดอีกนิด ยอมแพ้ไปเลย
โอลาน้อยออกไหม ง่ายดี
ผู้เข้าแข่งขันบอกเหนื่อย
โอราน้อยออกไหมง่ายดี โอราน้อยยังไม่ได้บอกให้ออกเลย โอราน้อย ออก ออก เราออกไปดิเราจะไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวเราออกแล้วอ่ะ เป่ายี โอ้แตกไปแล้ว ไอ้ จบ ออกก่อนยังชนะ
โอเคนะฮะได้ผู้ชนะมาแล้วนะครับกว่าจะชนะได้นะฮะต้องใช้เวลา